เทคนิคการนับเม็ดยา 1. อ่านฉลากให้ถูกต้อง ซ้ำอย่างน้อย 3 ครั้ง และควรตรวจสอบวันหมดอายุของยาทุกครั้ง โดยอ่านฉลากยา 3 ครั้ง ตอนหยิบกระปุกยา ก่อนนับเม็ดยา และเมื่อนำยากลับไปวาง ป้องกันการหยิบยาผิด 2. ถาดนับเม็ดยา จะมีการแยกประเภทยาที่พบการแพ้บ่อย เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เช่น ยากลุ่ม NSAIDs ยากลุ่มเพนิซิลลิน และยากลุ่มซัลโฟนาไมด์ 3. ทำความสะอาดถาดนับเม็ดยาและที่นับเม็ดยา ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ โดยเช็ดไปในทิศทางเดียวกัน แล้วรอจนถาดแห้ง 4. ปิดช่องเทยา เทยาลงในถาดด้วยจำนวนพอสมควรกับปริมาณที่จะนับ เปิดฝาช่องเทยา ใช้ที่นับยานับยาจากถาดใส่ช่องเทยา นับยาครั้งละ 5 เม็ด หากยาที่เทไว้ไม่พอกับยาที่ต้องการ ให้ปิดฝาช่องเทยา แล้วเทยาเพิ่มในถาด เปิดฝาช่องเทยานับจนครบ ปิดฝาช่องเทยา แล้วเทยาที่เหลือลงภาชนะเดิม จากนั้นเทยาลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ปิดภาชนะให้เรียบร้อย การเขียนฉลากยาให้ถูกต้องครบถ้วน องค์ประกอบของฉลากยาที่ควรมี 1. ชื่อของผู้กินยา 2. วันที่จ่ายยา 3. ชื่อยาและขนาดยา 4. จำนวนที่จ่ายยา 5. ข้อบ่งใช้ 6. เวลารับประทานยา ให้วงกลมช่วงเวลาที่ถูกต้อง และขีดฆ่าข้อความที่ไม่ต้องการ 2 เส้น เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อน 7. ฉลากช่วยที่จำเป็น